ครับขับแล้วเมาครับ
อ่าเมาแล้วขับนี่ พี่ เออ โอ้ มันจะไปชวนคนอื่นตายอะดิ คนอื่นมันตายเพราะว่าคนอื่นนะดิ โอ้
ตั้ม
โอ้ย โอ้ ไปเร็วซะด้วยดิ ตายไม่เท่าไหร่นะพวกอย่างเงี้ย คนอื่นเขาไม่ต้องมาเจ็บกับมันด้วย เอาเอาเอา
บีบแต่เตือนเลยครับบีบแต่เตือนเลย
เอา เอากัดกัดกัด อันตรายเอาเอา เอามอเตอร์ไซค์มาแล้ว ไปข้างเขาดูวะ
ตำรวจอยู่เลยนะมีรถ
มีตำรวจบอกมันไม่มีหรอก เบรก โอ้โอ้ยางไม่แตก เออ มีไหมตำรวจอ่ะ
ไม่มีอีก
โอ้ยวันอย่างนี้มันไม่มีตำรวจ โอ้ นี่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 
ทำไปเลยตำเลย
โอ้ นี่ถ่ายไว้
ตำอีกตำอีก
ถ่ายไว้เป็นหลักฐาน กลับไป อืมส่วน เอายังรอดไป กลัวคนอื่นจะเจ็บกับมันนะสิ นี่ไม่ได้กลัวมันตายเลยนะ กลัวคนอื่นเจ็บกับมันนะพวกขี้เหล้าอย่างเงี้ย